การทำ Lermul อ่ะมันคือความรัก Lermul คือความรักของปูที่ปูอยากจะส่งต่อให้กับทุกคน ความตั้งใจที่ทำ Lermul นะคะ เรามีความคิดว่าอยากผลิตผลิตของที่ใช้อยู่ในชีวิตประจำวันอย่างเช่นแชมพูสบู่ที่เราต้องใช้ทุกวันนะคะ ด้วยวัตถุดิบเกรดดีที่สุด Lermul ทุกคนจะทายว่าเป็นภาษาฝรั่งเศส จริงๆก็มาจากภาษาฝรั่งเศสนะคะ มาจากคำว่า l'amour ที่แปลว่าความรัก แล้วเราก็ผันจาก l'amour มาเป็น Lermul เลอก็คือเลอค่า มุนตัวนี้เราใช้มาจากละมุน ความเลอค่าละมุนละไม มันเป็นการส่งต่อความรักความเลอค่าให้กับผู้คนที่เราส่งต่อผลิตภัณฑ์ให้เขาอะค่ะ มันมีความรักซ่อนอยู่ มันมีไอเดียว่าเราอยากจะเปิดร้านสระผมนวดศีรษะ เนื่องจากอยากให้ลูกค้าค่ะ ได้ลองแชมพูของเรา อยากให้เขาได้แบบสัมผัสแชมพูที่ปราศจากสารเคมี มันก็ไปเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเปิดสปาสระผมนวดศีรษะแบบอายุรเวท ก็เลยไปเรียนนวดศีรษะอายุรเวทโดยตรง เรียนทุกสิ่งละในไทย ถ้าเราจะทำอะไรจริงๆ เราต้องรู้จริง รู้ลึกจนถึงแก่น เราถึงจะเอาสิ่งนั้นนะคะ มามอบให้คนอื่นได้ ก็เลยบินไปเรียนที่ประเทศอินเดีย เพราะว่าศาสตร์อายุรเวทอะค่ะ มันเป็นศาสตร์ที่เชื่อมโยงกับตำราพระเวท การเรียนที่อินเดียเนี่ยเป็นอะไรที่ประทับใจปูมาก แล้วก็เป็นอะไรที่สอนเราหลายๆอย่าง ครูบอกว่านี่คือตำราของต้นตระกูล ไม่อนุญาตให้บันทึกภาพหรือถ่ายวิดีโอ ถ้าคุณอยากเรียน คุณต้องใช้หัวใจ และบันทึกด้วยหัวสมองคุณเท่านั้น ปูได้นำความรู้ตรงเนี้ยถ่ายทอดให้กับพนักงาน Lur Sleep Salon ของปู การนวดการบำบัดที่ถูกต้องที่แท้จริงอะค่ะ มันช่วยได้จริงๆนะ แต่ว่ามันต้องถูกหลักถูกวิธีด้วย ปูทำน้ำหอมไทยก่อนค่ะ ทำเทียนร่ำห้อง กำยาน ทำน้ำอบ น้ำปรุง มีความรู้สึกว่าอยากทำน้ำหอมที่เป็นสากล ก็เลยใช้ความรู้ของการทำน้ำอบน้ำปรุง การเรียนด้านอายุรเวทที่เกี่ยวกับ Essential Oil อะค่ะ กลิ่นแรกที่ทำออกมานะคะ ชื่อว่ากลิ่น Gorgeous นะคะ กลิ่นนี้เป็นตัวแทนของแบรนด์เลยก็แล้วกันกลิ่นที่สื่อสารถึงความเป็น Lermul นะคะ เป็นผู้หญิงที่มากกว่าคำว่าสวย เป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ เป็นผู้หญิงที่ยอมรับในตัวเอง แล้วก็ภูมิใจในตัวเอง มีงานประกวดของ Thai Perfumer เป็นความภาคภูมิใจเลยกลิ่นเนี่ยได้เข้ารอบสุดท้าย เราก็มีคอลเลกชันนะคะ สาม คอลเลกชันนะคะ คอลเลกชันแรกเลยเราตั้งชื่อให้เขาว่า Luxury Scent Collection จะมีกลิ่นทั้งหมด สี่ กลิ่นนะคะ ก็จะมีตั้งแต่กลิ่นแรกของแบรนด์เลยนะคะ คือ Gorgeous กลิ่นที่สองอะค่ะ ก็คือ L'amour Glamour และ Charming L'amour เนี่ยถือว่าเป็นการประสบความสำเร็จสูงสุดของแบรนด์ Lermul เลยนะคะ เป็นกลิ่นที่ได้รางวัลชนะเลิศถึง สอง รางวัลในปี สองพันยี่สิบสาม เราทำกลิ่นนี้มาปีหนึ่ง แล้วพอวันประกาศผลเนี่ยคือเราได้ สอง รางวัล เราแบบโหเซอร์ไพรส์มาก แล้วก็สำหรับคอลเลกชันล่าสุดที่ปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยที่ได้มา สอง รางวัลของ Glamour แล้วก็ Believe Yourself เนี่ยก็ถือว่าเป็นการโหวตให้จากท่านผู้ชมนะคะ เราก็ประทับใจเนาะที่ได้รับการ support แล้วก็การสนับสนุน คอลเลกชันที่สองนะคะ The Moon Collection ก็เป็นคอลเลกชันที่ใช้ง่ายในชีวิตประจำวัน เหมาะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มใช้น้ำหอม จะมีทั้งหมด เจ็ด กลิ่นนะคะ ก็เป็นแบบ เจ็ด สี เจ็ด กลิ่น หยิบใช้ง่ายในชีวิตประจำวันได้เลย คอลเลกชันที่สาม เพิ่งออกมาในปี สองพันยี่สิบสี่ ก็คือล่าสุดเลยนะคะ อันนี้มันเป็นคอลเลกชันที่มันเกี่ยวกับความรู้สึก คือทุกครั้งอะค่ะที่เราได้กลิ่นบางกลิ่นอะค่ะเราจะนึกถึงใครบางคน มีความรู้สึกว่ากลิ่นเนี้ยมันทำให้เราคิดถึงใครสักคน คนคนนั้นเนี่ยก็คือคนในความทรงจำของเรา จงเชื่อมั่นศรัทธาในตัวเอง และเราจะเป็นคนในความทรงจำของคนที่อยู่รอบตัวเรา สิ่งเดียวเลยที่ทำได้อยู่ตรงนี้คือความชอบความหลงไหล ความหลงรัก รักที่จะทำไม่ยอมทิ้ง เราเป็นคนที่แบบ เออ เราขอยืนอยู่ตรงเนี้ย เราขอทำอยู่ตรงเนี้ย จนกว่าแบบ เราจะทำไม่ไหว เออ เราคิดอย่างเงี้ย เราคิดแค่นี้เลย Lermul คืออะไร ตั้งแต่ถามตั้งแต่แรก Lermul คือความรักค่ะ Lermul คือความรักของปูที่ปูอยากจะส่งต่อให้กับทุกคน ปูพูดด้วย ด้วยความแบบ ความจริงใจเลย ปูรัก ปูรัก Lermul มาก แล้วก็ถ้าใครได้สัมผัสกับ Lermul ก็ให้รู้ได้เลยว่า ปูส่งต่อความรักของปูให้กับทุกคนอย่างแบบ อย่างที่สุด แล้วก็ด้วยความจริงใจ แล้วก็ตั้งใจทำทุกๆอย่างพัฒนาผลิตภัณฑ์ พัฒนาบริการทุกอย่างด้วยใจจริง แล้วก็ดีที่สุด ถ้าไม่ดีที่สุด ปูจะไม่ให้ออกจากมือปูเด็ดขาด